เอาล่ะวันนี้กูพาพวกมึงไปอยู่เกมเชียร์นี่กันในแบบ The Mimic และวันนี้กูก็พาสองหนุ่มเข้ามาอยู่กับกู
รอนานไหมล่ะ
ทุกคนคิดถึงมึงมากเว้ยนุกเพื่อน แต่รอบนี้เราพาเพื่อนมึงมาอีกคนนุกผู้ร่วมชะตากรรม
เออ
นัดมาไม่บอกเลยนะว่าเล่นเกมอะไรอ่ะ
โอ้มันก็เกมน่ารักใสๆแหละ
ตั้งห้องเลย
สร้างไงอะ
อ๋อ
ไอเชี่ยกูตะโอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรยังไม่ทันได้เลยเลยไอ้สัตว์
ไอสัตว์กูสร้างแบบกูเจอ jump scare ก่อนเลย
โอ้ดีนะกูไม่กดเข้าไปอ่ะ
โอ้ย
Let's go
เฮ้ยเขาเปิดไฟปั๊บ
ใครเปิดไฟกัน ขนาดไอ้นุกยังไม่มีไฟเลยน่ะ
อุ้ย ไฟกูดับอยู่อะเนี่ยตอนนี้
นี่แล้วกูปิดไฟเล่นเลย ตามกูมาเลย ไม่ต้องกลัวไป
แม้ มึงอย่าวิ่งมั่วซั่วนะเว้ย
วะ เออมันวิ่งไม่ได้นี่เอาวิ่งได้อยู่
มันมีหลอดนี้อยู่อะหลอดสีเขียวอะอุ้ย
โอ้ย
เอาล่ะผีตัวแรกที่เราจะเจอก็คือผีคอยาวตำนานญี่ปุ่น
โอ้ย
วิธีการหลบมันก็คือวิ่งหนีให้เร็วที่สุดดังนั้น
โอ้ย
ปั๊บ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 ไอ้เหี้ยเสียงดังว่ะ
ตามกูมา มันไปทางนู้นแล้วมันมาเรียบร้อย
อุ้ยเห็นมันเห็นกู
เอามาเข้ามาเข้ามา
เปิดเร็วเปิดเร็ว
มันเข้ามาไม่ได้
มาออกมาเข้ามาไม่ได้โอเค No one ever love me for who I am ไม่มีใครรักในสิ่งที่ตัวฉันเป็นงั้นฉัน
ต้องไงต่ออะ
แน่นอน
จะเป็นคนอื่นแทน
เอาล่ะถ้าที่กูจำได้คือเราต้องไปเอากุญแจจากข้างบนเว้ยดังนั้นตามหลังมันไปเลยอย่าช้าๆนะเว้ยตามมาตามมาตามมา
ข้างบน
อุ้ยมันเห็น ไอ้เบสตายตอนนี้อะ
ทางไหนวะทางนี้ทางนี้ทางนี้เอ้ากูบอกให้ตามมามึงไปไหนกันเนี่ย
หายตัว หายแล้วเบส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 
กูไปแล้ว
เจอแล้ว
กูมาเกิดที่เดิม
เฮ้ยมันเห็นกูมันเห็นกู
เห็นแล้ววะ
มันเห็นกู เฮ้ยกูต้องไปทางไหนกูไปทางไหนกูไม่รู้กูวิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ กูอยู่ไหนอะ
ผีปัญญาอ่อนผีทำอะไรกูไม่ได้
มันอยู่ไหนกัน
กูอยู่ข้างบนเดินตามชากรขึ้นมาใช่ปะอันนี้ไม่ใช่ข้างบนไหมอะ
กูเปิดประตูแล้วเข้าไปในประตูเลยตรงกลางอะ
ไม่แล้วทำไมกูโดนอยู่คนเดียวอ่ะไอ้เพื่อนเพื่อนรักเพื่อนรัก
ไอ้นุกตามมาดิตามมาดิ
เฮ้ย
กูตาย
อ๋อกูเอาตัวรอดเป็นยอดดีสินะโอเคสัญชาตญาณกูเก่งมาก
เฮ้ยมารับกูได้ไหมอ่ะไอ้เหี้ย
กู
ได้เลย
เพื่อนรัก
อยากไปนะเฮ้ย
เฮ้ยอ้าวกูว่าไปแล้ว
อ้าว
โอ้ยเหี้ยหันมาเจอชินุกตกใจ
เฮ้ยกูเป็นผีมึงเป็นผีไหมกูอ่านภาษาญี่ปุ่นออก
อะไรวะ กูไม่ชอบหัวมุมงี้เลย
กูโดนสองรอบเพื่อน
มึงก็น่าจะรู้ว่าผีญี่ปุ่นมันไม่ดักหัวมุมเหมือนกับผีประเทศไทยหรอกเว้ยเชื่อกู
อ้าวอุ้ยนั่นไง
อุ้ยได้อย่าง ไอ้สัส เฮ้ยเหี้ย
เอาเป็นว่าลืมทุกอย่างที่กูพูดเมื่อกี้กันละกันนะเฮ้ยมึงกลัวอะไรมึงดูกูเนี่ยไอ้เหี้ย
กูไม่ชอบไอ้อะกูไม่ได้กลัวแต่กูไม่ค่อยชอบอ่ะกูไม่ชอบเวลาที่แบบมันโผล่มาแบบให้กูตกใจอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยตรงนี้กูเตือนพวกมึงไว้ก่อนเลยกูจำได้กูเคยเล่นอยู่รอบนึงกับเพื่อนแต่กูเลิกเล่นไปก่อนเตรียมใจเพราะว่าจะโดนทุกคน3
ไหนวะ
2 1
เฮ้ยกูมองอะไรไม่เห็นกูมองอะไรไม่เห็นจริงเมื่อกี้กูหลับตาด้วยกูหลับตาถอดหูฟังอ่ะ
แล้ว
เนี่ยให้กูเตรียมใจอ่ะกูหลับตาถอดหูฟังเลย
กูโดนเต็มแมส
โอ้ไอแบทไม่ยอมโดนกับเพื่อนอ่ะเฮ้ย
โอ้ย
อันนี้
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่น่ากลัวอันนี้สำหรับกูถือว่าเท่เลยไอ้เหี้ยเนี่ยมันเป็นซามูไรตำนานเนี่ย
ทำไงอ่ะ
วิ่งดิรอที่อะไรอ่ะแล้วมันไล่กูกูไปก่อนละ
อุ้ยกูโดนเอ้ยมาเท่จริงว่ะไม่ตกใจเลยเหี้ยผมไม่
แห้ง
เฮ้ยกูวิ่งตามหลังมันอ่ะ
ตกใจก็เหี้ยแล้ว
มานี่แมทมานี่ เหี้ย ลอยลุกก่อนดิ
แล้วอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
มึงอยู่ไหน
อ้าวแล้วกูโดนมันอีกรอบเออเจริญละ
ดี
ไม่คือกูเป็นตัวรับตีนเหรอเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอเชี่ยมึงก็ขยันตายเกิน
เหี้ยตายเหี้ยแล้วกูโดนอยู่คนเดียวเพื่อนได้กูทำไงอะ
งั้นได้ไหมมึงหลบอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวตามกูไปนุกไป
อยู่ไหนอะ อ้อมวะ
เอา
มาเข้าประตูได้ไหมทำไมกูรู้สึกชอบห้องนี้จัง
ไป
นะไปกัน
ห้องนี้ไม่มีเสียงอะไรเลย
ไอ้วิ่งก็หมดวิ่งก็หมด
ไม่ทันปิด
โอ้ย
เอ้า
เอ้า
ที่ไหนวะเนี่ยไอ้เชี่ยมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยอ่ะกูจำอะไรไม่ได้เลย
แมทเลิกเล่นไหมเพื่อน
กูก็อยากอยู่กูโคตรอยากเลิกเล่นเลยไอ้เราต้องหากุญแจเหรอ
เออ ต้องหากุญแจเฮ้ยเจอแล้วมันต้องหาแบบพวกผีเสื้อในตำนานอ่ะเอามาเปิดประตู
ไอ้หนอนมีปีกอะนะ
ทำไมมันบอกว่ามีเธออยู่
เธอไหน
ก็นี่ไงที่กูถืออยู่เนี่ย
อ๋อเธอคือผีเสื้อเหรอ
กูปิดประตูให้ด้วย
อุ้ยตกใจเฮีย
เชี่ย
สะดุ้งเลย
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย โอ้
ไอ้เวส
โอ้ยใจกูไปแล้วนะคอนี่เลิกเล่นเลย
ไอเชี่ยเมื่อกี้
คุยเอ้ย
เฮีย
มี 3ประตูต้องแยกกันไปหานะเว้ย
โอ้
ไม่
ไม่เอาอ่ะ
งั้นมึงก็ไปกัน2คนแล้วกันตรงห้องนั้นอะ
เฮ้ยสามคนดีกว่าเว้ยเชื่อกูมานี่มึงมานี่มึงมานี่
มึงดูทางดิ
โอเคโอเคเชี่ยถ้ามีเสียงอะไรกูก็ไม่คอกลัวนะแต่ถ้ามันเงียบอะกูกลัวมาก
กลัวห้องนี้น่ากลัว
ก็น่ะยืนอยู่น่ะ
มึงดูโซ่ขนาดใหญ่
อ้าว
น่ะว่ากูไม่เห็นอะไรเลย
มันหนีไปแล้วเมื่อกี้มึงมองไม่ทันยืนมองกูอยู่สงสัยจำกูได้คิดถึงกูดิ
แล้ว
ถ้ามัน
อ๋อเจอละมึงยืนรอตรงนี้แหละเดี๋ยวกูมา
โอ้ ไอ้แมทไอ้แมทไอ้บัดดี้ไอ้แมท ไปไหนมึงจะไปไหนแล้ว
ก็ไอ้ชาคอมเปิดประตูอ่ะมันไม่ใช่เรื่องตลกไอ้นุ๊ก
พวกมึงอยู่ไหนเนี่ยเอ้าเชี่ยงอกมาจากไหนวะ
หลังมึงเนี่ย คือหลบมุมกันอยู่อ่ะ โอ้
Let's go
ย
กูหลับตาเลย
ไม่มี jump scare อีสัตว์เรามาถึงป่า forest แล้วเว้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ยเฮียทำมาโดดทันจิโร่
มันบอกว่าให้ตามผีเสื้อทุกๆครั้งเลยนะเว้ยห้ามหลบจากผีเสื้ออย่างเด็ดขาด
ไม่รู้กูตามไปอย่างเดียวตอนเนี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะบ้านเหรอ
อย่าเข้าไปเสียงบอสมาละซามูไรยักษ์ไง
ไททันโอ้โห
โอ้
ไอ้สัส
โห
แต่มันเท่มากเลยนะเว้ยก็คือต้องเดินตามมันไปนั่นแหละ
ไอ้เป็นยังไง เออไม่กดวิ่งเลยเหรอเพื่อน
ไม่แค่อยากเดินติดชาคอนไว้เฉยก็ฉีชาฮอนจีโชโยเฉียไอเหี้ยญี่ปุ่นนี่หว่าไม่ใช่จีนส่วน
เออที่ ไอ้ชาติเฮ้ยเฮ้ยมึงยืนรอตรงนู้นเลยตรงผีเสื้อตรงนู้นอ่ะกูจะไปเอากุญแจแต่ถ้ากู
นะ
ได้เลย
อย่ามัน
หยิบกุญแจปุ๊บก็เตรียมตัววิ่งนะเว้ย
วิ่งไปไหนอ่ะอ๋อวิ่งไปนู่นนุก
วิ่งไปไหนอ่ะ ไหนไหน
เราไปรอนู่นดีไหม
ใช่เหรอมึ
ไม่เอาดีกว่าถ้าเขาบอกให้กูรอนี่ถ้าเขาบอกให้กูรอตรงนี้กูก็จะรอตรงนี้
งคิดตรงนี้
อ่ะกูมาละไปแต่รอบนี้คืออันตรายแล้วนะเว้ยมันไม่มีเสือสี่เสือผีเสื้อนำเราละวิ่งเลยตรงเนี้ยวิ่งเลย
ไปไหนไปไปไป
ทำไมวะ
เปล่าก็แค่จะได้ไปทางออกไปไวเฉยๆไม่มีผี
อ้าว
อ๋อเอ้า
ปึ้ง
โอ้ย
เอ้ยมันจะมีการ
โอ้ย
jump scare ไหมเนี่ย
แถวนี้มีแต่รอบนี้ต้องช่วยกูนะเพราะว่ามันเป็นแนวเขาวงกตกูไม่ถนัด
ไม่เป็นไรเราไปด้วยกันเดี๋ยวเราจะไปแบทใช่ใช่
โอ้มืดจังเลยเฮีย
ไม่เป็นไรหรอกไอ้เชี่ย
ถ้ากูหัวใจไวทำไงอ่ะ
เออโอ้เฮียนุกหายอ๋อเฮียอยู่นี่
แต่ออกมา
มันโหลดผีอยู่เมื่อกี้
ทำไมเออแมท
ระวังตู้ล็อกเกอร์รอบๆให้ดีแล้วกัน
ไม่รู้กูมองไอ้ชาคอนอย่างเดียวกูมองชาคอนอย่างเดียวเฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้อะไรทั้งนั้น กูไม่รู้อะไรทั้งนั้น เฮ้ย
อะไรวะนะมองไม่ชัดเลยวะ
Are you I'm free โอ้ย ไอ้ตกกูตกใจจริงขนลุกเลยเฮ้ยเลิกเล่นได้ไหม
เรามาถึงขนาดนี้แล้วนะเว้ย
โอ้ยไอ้
โอ้โหโรงพยาบาลเนี่ยแมท
ขนลุกไอ้ขนลุกเลย
หลังจากนี้กูอาจจะมีกรี๊ดนิดนึงแล้วนะเพราะว่ามันเป็นแนวตุ๊กตากูไม่ชอบ
ไอ้แมท
กูหลอนจริงแล้วอีนี่มันหันมาไหม
ต้องลองดูเว้ยว่ามันจะมีตัวจริงหรือตัวปลอมมาเชีย
โอ้ โหกูไม่อยากทำเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
เอ้ย
มัน
มันต้องหาของ
แล้วก็ไปกันทุกคนแหละไป
เฮ้ยแป๊บนึงนะนุก
อะไร
มันไม่ได้น่ากลัวมันไม่ได้น่ากลัวกูหาของเลย
เออ
เฮ้ยกูเจอทางมานี่มานี่
ว่า
โอเคกูไปเลย
โอเคโอเคกูไปละเออกูไปละ
ทางไหนวะทางไหนวะ
มานี่ไปไหนแมท
อ๋อ
ว่าไว้ถ่ายกิ๊บแบบอย่างนี้มึงเตรียมใจเลยไหมคิดว่าก่อน
เหี้ยแต่เมื่อกี้เนี่ยกูตกใจ
อุ้ย เฮ้ย
กูเจอตัวจริงละวิ่งเข้ามาในห้องเนี่ยหายไปแล้วหายไปไหนวะเว้ย
อะไรทางคอน
อ๋อ
อะไร
กูตกใจผ้าม่านไอ้เชี่ย
อีสัตว์
อะไร
เฮ้ยโอ้เจอประตูแล้วแต่ต้องหาผีเสื้ออยู่ดีเราต้องกลับไปทางเดิม
เฮ้ยเก็บแขนมาฟาด
แล้วทางนี้มันมีอะไรวะมึงไม่เห็นบอกอะไรกูเลย
เฮ้ยมึง
ก็กูบอกแล้ว
ก็กูไม่ได้ไปไงไอ้เหี้ย
เออก็มึงบอกกูเจอทางอ่ะ
หนอ
<laughs> ทำไมมันมีแบบนี้วะ
I call it what I am look
กูได้จิกกระแพง
มึงมองซ้ายนะเดี๋ยวกูมองขวา
เฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจ อ่ะมึงจะให้กูไปสายจริงเหรอ
เราต้องหาผีเสื้อในนี้แหละ
ไปด้วยไปด้วย
มันเดินนี่มันเดินวนนี่นี่
ชิต
มึงมาจื้อไปไป
กูได้กุญแจกูได้กุญแจกูได้กุญแจออก
มาไหมมาไหม มาไหม
กูยังไม่มา
มาได้ออกไปก่อนกูเลย
โอเคโอเคโอเคได้เพื่อนไม่ตอบแล้ว
เอาไอ้เชี่ย
อุ้ยอุ้ย
แย่แล้วแย่แล้วมีใช้กล่องผี
มึงมา เมื่อกี้มาตามหลังมึงมาชาคอน
ทางนี้เพื่อน
ทางนี้ทางนี้
ชาคอนสับตีนแตกเลย
เล่นเราจากขอน้ำหน้าจากขอน้ำหน้า
กูนี่เลย
ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็ว
กูนี่เลย
ต้องเข้าทางนี้ไม่ใช่ผีเสื้อกูได้กุญแจ
เฮ้ย เอ้าเว้ย ยังแซงว่ายังไม่จบอยู่นะ
พอเราต้องเจอกับของจริง
โอ้ ย
ทำไมมันมีทางแยกเหรอวะอันนี้ของใหม่ไอ้เหี้ยชิบหายละเดินมั่วเลยกู
ใจกล้าพอ
เอาทำตัว friendly friendly ไว้เว้ยเพื่อนฮึบฮึบฮึบ
เจอแล้ว
ผีคืออะไรผีคืออะไรก็ไม่รู้จักเฮ้ยแม่
แย่ละ
หลัง
หลัง
ไม่
ว้าย
ไม่
กูไม่ยอมไอ้เหี้ยกูจะไม่ยอมเสียกุญแจเด็ดขาด เหี้ยของใหม่เอออ้าว
เฮ้ยสวัสดีทุกคน
จากก่อนเพื่อนจากก่อนเรากูด้วยกูรอดกูรอด
กูรอดกูมารอพวกมึงตั้งนานแล้ว
เอาเหรอ
เอาเหรอ
เออ
ไป
ไอ้ยพอโดนผีหลอกแล้วกูหายกลัวเลยวะกูเลิกหายกลัวผีตัวเมื่อกี้ละ
ไม่ไอเออ
แน่นอน
แค่ตัวเมื่อกี้ใช่ไหมเพื่อน
ก็แค่ตัวเมื่อกี้น่ะเพราะยังมีตัวต่อไปอีกโอ้โห
โอ้โห
แม่
โอ้ย
เฮ้ย
ท้องเอ้ยโอเคเราได้ตะเกียงมาละกูจำผีตัวนี้ได้ผีมันไวแบบไวมากๆอ่ะ
สว่างเหรอเฮ้ย
จบเนี่ยเหรอ
น่ากลัวไหมผีตัวเนี้ย
ตัวเนี้ยไวมากๆโคตรพ่อโคตรแม่เลยแต่กูก็พูดได้แค่นั้นแหละเพราะว่าหลังๆอ่ะกูหัวร้อนแทนเพราะกูไม่ผ่านด่าน
น่ากลัวไหมตัวเนี้ย ขอถามก่อน
ทำไมเราต้องมาเล่นเกมนี้อ่ะมีเกมอีกเป็นร้อยเลยนะเว้ยเราบอกเป็นหมื่นเป็นพันเกมเล่นเกมสนุกสนุกสนุกโอ้
โอ้
อ่าฮ
โ
โ
ะ
ห
หแต่นุ่งเหี้ยอะไรแบทอีสัตว์
อยากวัดกับกูเหรอได้เลย
ไอ้เหี้ยทำไมกูอยู่หลังสุดเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ได้ดูว่าใครน่ากลัวกว่ากันบอกว่าอะไรอ่ะ follow ที่อะไรอ่านไม่ทันอ่ะ
มันบอกบ้านอะไรจะปกป้องคุณ
บ้านอะไรปกป้องกูอ่ะ โอเคกูรู้แล้วบ้านอะไรปกป้องกู
เนี่ยบ้านมันจะช่วยปกป้องคุณจากไอ้พวกนั้นกูอยากอยู่นี่ตลอดไป
เราไปต่อแล้วเพื่อนเราพักเหนื่อยกันมากพอละโอ้เบบีเดี๋ยวกูตั้งสถานการณ์ด้วยแต่กูแบบโอ้เบบีได้แต่ว่าควรจะ
Baby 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 โอ้
กันได้เจสักวัน
ว่าเราเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ดีกว่าเนอะ
แต่ถ้าเราเปิดไว้ผีก็เข้ามาได้เหมือนกัน
อุ้ย
ฉันกับใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอจะโดนนี่ก็ถิดปะวะ
อ่ะกูพร้อม
มึงทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำแหละ
กูเปิดเพลง
เหมือนกูเล่นกูเหมือนเต็มเริ่มอะ
คอยดูหลังให้กูด้วย
ตาประมาณไหนกับเธอไหม
ไอ้เหี้ยเราเครียดเราเครียดกันเกิน
ใจดีกับกูไหม เออใช่จริงจริง
เราเครียดกันเกิน
อุ้ยเป็นหลัง
เข้าบ้านกูเข้าบ้านกูเข้าบ้าน
มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหไวมาก
แม่งกูโดน
กูเข้าบ้านกูเข้าบ้าน
เจียกูบอกแล้วมันไวมาก
กูไม่อยากเล่นแล้วอะเหี้ย
กูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
กูมาเกิดคนเดียวอะแบทโอ้โหแบทกูมาเกิดคนเดียวเพื่อน
กูกลัว มึงเกิดไหน
เกิดไกลเลยที่เริ่มเลย
งั้นมันก็อยู่ตรงนั้นไปแล้วกัน
เดี๋ยวเพื่อน
เฮ้ย
ได้เลย
ว่าเราต้องแยกกันแล้วว่าชาคอน
กูเราพยายามฟังเสียงอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนวะ ด่านนี้แม่งก็โคตรเกลียดกูโคตรเกลียดเลยด่านเขาวงกตเนี่ย
แม่จะมาหากูไหมเพื่อนจุดเริ่มต้นแหละ
กูขอทำใจวิ่งไปก่อนแป๊บนึง
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้มึงเลี้ยวไม่บอกกูแบท
เลี้ยวอะไรไม่ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่ามันมาไอ้เหี้ยก็ตอนแรกกูได้ยินเสียง
เลี้ยวเข้าบ้านอ่ะ
กูแห่เหี้ยแล้วกูก็หันไป ชาคอนไม่อยากเล่นแล้วจริงกูไปตามหาไอ้นุก
เมื่อกี้พวกกูต่างกันหักทำเพลงกันไม่เชื่ออยู่ดีจำสแกเฉยเลยไอ้สัตว์
แป๊บหนึ่งนะกูอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ของโลกไอ้เหี้ย
มันไม่ผีตัวเดียวใช่ปะ
ตัวเดียวใช่แต่มันไวมากตอนนี้กูทำอะไรไม่ได้เลยผีแม่งวนอยู่ตรงกูเฮียเหลือแต่พวกมึงอะต้องทำอะไรสักอย่างละ
ทำไมวะ
กูก็แพนิคอะตอนเนี้ยไอ้แมทกูเจอมึงแล้ว
ฮะ
เอามา
เฮ้ย
เป็นแค่ใครบางคนเอาแม่ต่อไปแค่คนบางหนึ่ง
ว่าลองลอยในทะเล
เจอผีเสื้อเจอผีเสื้อบอกว่าเนี่ย
ขอพักก่อน
กูไปอยู่ที่เดียวแน่
เฮ้ยพวกมึงปะน่ะเห็นแขนกูปะ
ไม่รู้เฮ้ยไอ้จากอนเนี่ย
ไอ้เหี้ย อยู่กันตรงกันข้ามชิบหายแล้ว
เย
มันอยู่กับพวกกู้ไอ้ชาคอนแต่มันน่าจะเดินไปหามึงละ
ไม่ได้เพราะว่า หลังตรงเนี้ยแม่งเป็นแผนที่เว้ย
ไอ้เหี้ยทำไมเราไม่เล่นเกมที่มันสร้างสรรค์กว่านี้วะไอ้เหี้ย
คนขยันดูเราเล่นนะทำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้วะ
เชี่ยมึงต้องให้ตาค่าต้องผ่านพวกกูเนี่ยเชี่ย
เฮ้ย ไม่เสียงมาช้าจ้างไอ้นุก
ไปโก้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 
อ้อมเดิน
ไอ้เหี้ยกูเดินออกไปไหนไม่ได้เลยชาคอน
นั่นแหละดีละรอไว้
สบายดีป่ะเพื่อน
พวกกูจะเดินไปยังไงอ่ะไอ้เหี้ยถ้าผีมันอยู่ตรงนั้นไอ้ตัวเมื่อกี้ที่กูเห็นเงาโค้งๆวิ่งอย่างเร็ว
วิ่งวิ่งกันละ
Yes เจอแล้วเว้ย
มันเดินผ่านเราวะ
เช็ดได้เวลาเริ่มภารกิจพวกมึงแล้วไอ้นุกไอ้แมทหาผีเสื้อสีขาวเว้ย
แล้วมึงอะแล้วมึงอยู่ไหน
กูอยู่ที่ทางออกแต่ออกไปไม่ได้
ตรงเนี้ย
ไอ้นกกูแตกเมื่อกี้ผีมันหลอกกู
หลอกกูเหมือนกัน
ไม่ มันไม่ได้หลอกไอ้เหี้ยทุกๆการเปิดประตูมันจะ
มันหลอก
jump scare เราหนึ่งทีเว้ย
กูเมื่อกี้ใจกูหายเลยชาคอนใจกูจะวาย
กูหาคนเดียวไม่ไหวนะเนี่ย
ไม่ไอ้เชี่ยกูออกห้องไม่ได้กูออกห้องไม่ได้
มาดิ
ไปจะเขาไล่เราเร็วไปหาผีเสื้อ
ทีโพสใส่กูเหมือนเดิมเลย
ไปต่อเลยกลัวเหี้ยอะไรล่ะกูไม่กลัวเหี้ยนะแมทเหี้ยผี
เออ กูไม่กลัวอะไรละไอ้เหี้ย
แม่ปัญญาอ่อนเดี๋ยวควายเหี้ยมาดิเหี้ย
กูต้องหา
แล้วทำไมกลับมาที่เดิมวะเฮ้ย
ผีเสื้อ
เฮ้ย
กูเจอพ่อแมท กูเจอพ่อกันหน้า แมท
พ่อ
พ่อจ๋า
เฮ้ยเจอแล้วกูเจอผีเสื้อแล้ว
ทำไมรีบจังอะ
อ้า
อุ้ย เรียบร้อย
แตกหมดเลย
เรียบร้อยไอ้เหี้ยแห้งคู่เสียงมันอยู่ใกล้มากเลยนะ
ชิตเอามึงหายไปไหนวะ
ตายไอ้เหี้ยเอาละครับเดี๋ยวคลิปนี้ตัดจบไปใช้ด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
ไม่น่ากลัวว่ะ แต่จะไว้ เหี้ยกูกับนุกหาทางออกไม่ได้อ่ะกู
เอากูไม่ลง เอากูไม่ลง
อุ้ย
เฮ้ย โอ้ยเย
เฮ้ย
้
ยังไม่จบอ๋อจบแล้วโอเคไอเฮียซามูไรยักษ์
เหี้ย
ว่าไงอุ้ย
อุ้ย
อะไรแล้วนั่นก็ทั้งหมดที่พวกกูเล่นถือว่าเป็นสนุกมากไหมว่าพวกมึง
ส่งมาครับส่งมาครับ
ไม่มีอะไรที่เป็นสีสันของเกมนี้เลยอ่ะหยอกเล่นไอ้เหี้ย
ก็ครับ
เอาล่ะถ้าอยากให้มีภาคต่อก็คอมเมนต์บอกกูเลย
กอดกันเถอะนุกกอด
อืมเหี้ย
ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูก